มันมาละมันมาละ
เดี๋ยวสปาเกตตี้สปาเกตตี้
เออมามึงจะเล่นยังไงมึงจะให้กูคุยสะพานปะ ฮะ
มึงไม่ต้องขึ้นสภามามึงตีเดี่ยวกูเลยมา
มามาไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยสะทุนมา
มึงมา
ขึ้น beat โยกจนคอมึงอะเคล็ดเพลงเหี้ยอะไรมีแต่ทองมีแต่เพชรเย็ดแรปอย่างกากมึงอย่าเก๊กใช่มึงอาจจะหล่อแต่ว่ากระดอมึงอะเล็กเย็ดแม่ลองเอาสไตล์พวกกูไป act เหมือนกับเฟรชปาดเข้าเลนในโค้งสุดท้ายเหมือนกับเซฟทำแรปเปอร์ใส่แว่นตกท่อเหมือนกับเอฟไปถาม MC ทั่วประเทศเขาบอกกู best of the best เช็คแรปเปอร์ไปหมื่นเป็นพันกูเห็นเดินชนกันพันละวันและกูไม่สนไอ้พวกที่สองถ้าเป็นพยองเป็นเจ้าพลังทำไมถึงต้องให้สั่งให้สอนเพราะในสมองไม่ยอมจะจำว่าเรียวเรคคอร์ดกำลังฉลองไอ้พวกจองหองมึงควรจะฟังกูแค่อยากด่าคนพ่อคนแม่พวกมึงไม่สนว่าใครจะดังขอบคุณกูบ้างไอ้สัตว์ที่ลอกสไตล์ไปใช้ในแต่ละคำมึงควรจะลดลูกเสียลูกเลือทำนองเอื้อๆในแต่ละลำแล้วก็เอาเงินไปเพิ่มให้น้องอย่าให้มันฟ้องว่ามึงระยำอ้อขอโทษทีที่ผมกวนส้นตีน เพื่อนผมแม่งก็กวนส้นตีน เพื่อนของเพื่อนแม่งก็กวนส้นตีน เรื่องของเรื่องผมแม่งกวนส้นตีน อยู่ว่างๆออกมากวนส้นตีน ข้างบ้านแม่งก็กวนส้นตีน ไม่มีใครจ้างให้ออกมากวนส้นตีน เรามันเด็กบ้านบ้านเด็กกวนส้นตีน อารมณ์ไม่ดีอย่าทะลึ่งคุยมึงอย่าเพิ่งไอ้เย็ดแม่เอาไว้เจอกันซึ่งๆต่อหน้าละคอยดูไอ้ตอนกูบ้ามึงอย่าอึ้งพูดดีๆด้วยแล้วทำเป็นขึ้นโถไอ้บ้ากระเด็นหน้าไปไกลๆหน่อยก็ดี ไม่ต้องเจอกันบ่อย เพื่อนกินกวนส้นตีนมีเรื่องให้ซีอย่าเพิ่งกวนส้นตีนไม่ใช่เพื่อนเล่นอย่ามากวนส้นตีนพวกกูจะเต้นกันอย่ากวนส้นตีนอารมณ์ไม่ดีอย่าเพิ่งกวนส้นตีนบ่าไม่มีซีอย่าเพิ่งกวนส้นตีนเด็กปากดีอย่าเพิ่งกวนส้นตีนไหนมาเตะปากทีได้
ควายเหลี่ยมใช่ปะฮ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 ะไอ้เหี้ย ทุยไอ้เสียถุนไอ้สัตว์เหลี่ยมใช่ปะไอ้เหี้ยกระจอก โอ้ใช้หน้าทางได้ครับไอ้เหี้ยโดนกูดักไอ้เหี้ยโดนกูแจ้งใบด้วยไอ้เหี้ยน่ะ เดี๋ยวโดนกูยาวไอ้เหี้ย ควาย